ชาวอเมริกัน แปดสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนคนเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด หนึ่งในสามของชาวอเมริกันเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด มากกว่าร้อยปีที่โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นสาเหตุการตายสูงสุดในประเทศสหรัฐ หนึ่งในทุกๆ สองจุดเก้า การเสียชีวิตในสหรัฐเกิดจากโรคหัวใจและหลอดเลือด ในแต่ละปีรางวัลโนเบลจะถูกมอบให้งานวิจัยที่สามารถช่วยเหลือมนุษยชาติ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซเรย์ หนึ่งเก้าสองสาม อินซูลิน หนึ่งเก้าสี่ห้า เพนิซิลลิน หนึ่งเก้าเก้าแปด ไนตริกออกไซด์
Your discoveries concerning uh, nitric oxide as a signaling molecule in the cardiovascular system lifted medical research into a new era.
It's something that everybody not only
มันไม่ใช่ แค่สิ่งที่ทุกคนควร ทานแต่มันคือสิ่งจำเป็น
should use, they need to.
ไนตริกออกไซด์ คือโมเลกุล ในระบบหลอดเลือดและหัวใจ ซึ่งสามารถยกระดับวงการแพทย์ สู่ศตวรรษใหม่